สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผม ChampPPTX ก็จะมาแนะนำเกมที่คุณครูสามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้นะครับ โดยที่จะมีลักษณะที่เราสามารถเลื่อนตัวแว่นขยายตัวนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นภาพที่เราใส่ไว้ด้านหลังขึ้นมานะครับ จะมีวิธีการทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวรับชมรับฟังกันครับสำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างสไลด์ใหม่ไว้ ผมกด New Slide แล้วผมก็เปลี่ยน Layout เป็นแบบ Blank นะครับ เราจะได้ดูโล่งดูสบายตานะครับ จากนั้นก็คลิกขวาที่สไลด์นี้เลย แล้วกดไปที่ Format Background หลักการคือเราจะใส่ภาพพื้นหลังเข้าไป แล้วจะให้วงกลมเนี่ยที่เป็นแว่นขยายดูดภาพพื้นหลังขึ้นมาให้แสดง อ่า ผมกดเป็น Picture Texture Fill แล้วเราก็กดที่ Insert จากนั้นผมมีไฟล์อยู่ในเครื่องอยู่แล้ว ผมกดที่ From a File ได้เลย แล้วผมก็ไปเลือกรูปภาพมารูปนี้นะครับ รูปแผนที่โลกนั่นเอง กด Insert จากนั้นนะครับเราก็จะได้พื้นหลังที่เป็นลักษณะของแผนที่โลกแล้ว ลำดับถัดไปครับ เราสามารถ insert shape นะครับ ในที่นี้ผมขอ insert เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วผมก็ลากสี่เหลี่ยมให้เต็มสไลด์เลยนะครับ ลากสี่เหลี่ยมให้เต็มสไลด์ แล้วก็เลือกสีนะครับ เลือกสีที่เราชอบ สมมติผมเป็นสีเขียวบ้างแล้วกันนะครับ แล้วผมก็นำเส้นออก ทีนี้เราจะจัดการยังไงต่อไป ให้เรา insert ไอคอนมาเตรียมไว้ก่อนเลย ในที่นี้ผมจะขอค้นหาคำว่า glass อ่า ค้นหาคำนี้นะครับ เป็นแว่นขยายนะครับ สมมติผมต้องการเป็นแบบนี้ คลิกแล้วกด insert นะครับ จากนั้นก็จะได้แว่นขยายมาแล้วเห็นไหมครับ แต่ว่ายังเป็นแว่นขยายธรรมดานะครับ ยังไม่สามารถดึงรูปข้างหลังขึ้นมาได้นะครับ ผมขยายก่อนละกันเตรียมไว้ก่อนนะครับ จากนั้นครับเรา insert อีกทีนึง คราวนี้เลือกเป็น shape แล้วก็รูปทรงวงกลม ผมกดปุ่ม Shift นะครับ แล้วกดลากเส้นเพื่อที่จะได้วงกลมที่มีความกลมเท่ากันนะครับ ผมปล่อยแล้วก็นำมาจัดให้อยู่ในตัวแว่นขยายตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นผมเลือกลายเป็น no line จะได้ดูสวยงามคือไม่มีเส้นขอบนั่นเอง แล้วผมก็กดที่ตัวนี้นะครับ Slide Background Fill นั่นหมายถึงเป็นการดึงพื้นหลังขึ้นมาให้แสดงบนรูปร่างนี้นะครับ ในที่นี้ก็คือเป็นรูปร่างวงกลมนั่นเอง ผมขอจัดอีกทีหนึ่งให้สวยงาม โอเค แล้วเราก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์เหมือนรูปทรงทั่วไปได้เลย ตัวอย่างผมกด Shape นะครับ แล้วก็ผมเลือกเป็น Present แล้วกัน ผมอยากให้รูปภาพเนี่ยดูนูนขึ้นมาสักนิดหนึ่ง แล้วผมก็ทำการคลิกซ้ายเลือกที่แว่นขยาย แล้วก็เลือกที่วงกลมนะครับ ให้เรากด Ctrl ค้างไว้ จะเป็นการเลือกสองวัตถุแล้วคลิกขวากรุ๊ปแล้วก็กดกรุ๊ปตรงนี้นะครับ เพื่อให้เป็นชิ้นเดียวกัน อ่า จากนั้นเราสามารถใช้งานได้แล้วครับ เลื่อนได้แล้ว ถ้าเราต้องการให้แว่นขยายดูสวยขึ้นอีกนะครับ เราสามารถไปที่เดิมครับ Graphic Format แล้วก็กดที่ Graphic Format แล้วเราก็เลือกไปที่ Shadow ตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้แว่นขยายเนี่ยดูมีเงา ดูมีมิติ ทีนี้เราก็สามารถนำไปประยุกต์กับเรื่องที่เราต้องการสอนได้แล้วนะครับ แต่ที่นี้ผมยกเป็นแผนที่โลกนะครับ ในวิชาสังคมศึกษา ก็คุณครูอาจจะลองนำไปใช้งานดู ผมเชื่อว่าสามารถประยุกต์ได้หลากหลายเลย ทีนี้ก่อนจบคลิปวันนี้เนี่ยผมมีข้อจำกัดของเครื่องมือตัวนี้มานิดนึงนะครับ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็คือ Slide Background Fill ใช่ไหมครับ เป็นการดึงภาพจากภาพพื้นหลังเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่รูปทรง มีข้อจำกัดตรงที่เราใช้ แอนิเมชัน สมมุติว่าผมต้องการเลื่อนเนี่ย สมมติผมต้องการเลื่อนจากซ้ายมาขวา โดยการใช้ แอนิเมชัน ตัวนี้ ผมเลือกเป็นตัวลายแล้วกัน แล้วผมก็ทำการเปลี่ยนเป้าหมายเป็นทางขวามือ ทุกคนก็จะเห็นว่าเวลาขึ้น แอนิเมชัน เนี่ย มันจากซ้ายไปขวา ดังนี้นะครับ แต่ข้อจำกัดของสิ่งนี้คือจะไม่สามารถดึงภาพขึ้นมาได้ ถ้าเป็นมุมมองนำเสนอ ดังนั้นการที่คุณครูนำตรงนี้ไปใช้เนี่ยนะครับ คุณครูต้องอยู่ในมุมมองสำหรับการทำงานตรงนี้ คุณครูถึงจะสามารถใช้ตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ ดึงพื้นหลังขึ้นมาได้ แต่ใช้ในมุมมองนำเสนอไม่ได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ยังไงผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ